เขาจะเอาไว้
นี่ service ครับ service
เอาครับ
จอดได้2-3 วันแล้วครับนี่
แล้วไอ้คนเมื่อก่อนล้อมชุดล้อมคราวที่แล้วเห็นเขาบอกว่าล้อมแล้วตายหมด
เบอร์ 17 ผมนะอาจารย์
เบอร์ 17 เดี๋ยวผมเอาให้ครับ เดี๋ยวผมเอาให้ ให้เราอยู่ในหั้นละ เดี๋ยวผมเก็บให้ ไปขึ้นในพ้นรถละ ผมเก็บให้ก็ได้
ลองดูคิดตีราคามาเท่าไหร่
อะไรวะพี่ 17 ป่ะ 7
ใช้เวลา
17 นะ
ติดต่อมันยากเนี่ย
ไก่ป่าหลายได้ทางนี่ ยังบ่เซาขันแตกแซวเลยเด้นี่ ไล่หัวฉีด
ค่อย
บานมุ้ยน้ำมันน่ะรถ มันบ่ดึงมาบ่ มันบ่ครับ
เอาไปแข่งดู
นี่ก็หักแล้วเนี่ย แตกออกแต่ทีแรก แต่มามื้อแรกกูเลยนี่ มื้อแรกใส่หัวเฮา
ให้ดีกว่า
กองใหญ่อยู่เนาะครับ
ฝนตกเฮ็ดงานได้
โอ้
มันดูดน้ำฝนเข้าไป ติดแต่รอบเดียวครับ แต่ตอนนี้แรงดันไม่ถึงแล้ว ตอนนี้ไม่ติดแล้ว แรงดันไม่พอ
แรงดัน แรงดัน ติดครับ คือการไล่ต้องไล่หัวฉีดนะ โอ้ประสบการณ์ช่างนี่แน่นอนจริงๆครับ ครับ
แต่ที่เจ้าล่างถังแล้วเนี่ยเจ้าติดช่วงฮอตชั่วโมงหรือยัง
ติดอยู่ครับ
เหตุงานในช่วงชั่วโมงหรือยัง
ได้
ได้แล้วปะ
แม่นครับ นี่แหละเฮ็ดอันนี้นี่เฮ็ดอันนี้นี่ วังชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ แล้วก็ยังมาส่งกับติดปกติเด้ตอนยามมานี่บัดมาฮอดนี่จะมาหาเติมน้ำมันเนี่ยนะครับก็เลยบ่ติด
ไม่สกปรกจนมันตกค้างเนี่ย
นี่คือระบบที่ดีก็ได้ที่ร้านอยู่แล้วแล้วกัน ก็แรงดันมันไม่พอเยอะเลยแหละมันไม่แข็ง นะแรงดันที่ ธรรมดาเนี่ยมันจะติดอยู่ที่5,000 5,000เยอะ แล้วเราทำเนี่ย1,000 กว่าๆแล้วเมื่อไหร่ที่ถึง5,000ปุ๊บติดแล้วแหละ แต่เนี่ยมันไม่รู้ว่าหายไปไหนเพราะว่าไม่เห็นเอามาจับ แรงดันมันไม่รู้มันหายไปไหน